ต่อไปนะครับ เราจะเอา เท้าขวามาเกย นะเหมือนนั่งขัดสมาธินะครับแต่จะเลยสมาธิไปอีกจะเอาเข่าขวามาเกยเข่าซ้ายนะครับนั่งให้เข่าขวามาเกยเข่าซ้าย นะนั่งให้เข่าขวามาเกยเข่าซ้าย นะครับ พอเข่าขวาเกยเข่าซ้ายได้แล้ว ยกมือซ้ายขึ้นนะคว่ำมือลง นะกด จะข้อศอกของเราจะไปกดตรงบริเวณเข่าหายใจเข้า ผ่อนออกมองไปด้านขวา นะให้ต้นแขนตึงนะครับ ให้สะโพกตึง มองไปด้านขวาให้สะโพกตึงให้ต้นแขนตึง เน้นไปที่สะโพกเป็นหลักนะครับ มองไปด้านขวาให้สะโพกตึงเท่าที่สบาย และมีพลังที่สุด ผ่อน หายใจเข้าออกสบายๆ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกแขนซ้ายขึ้นคว่ำมือลง นะกดลงไป นะเอาศอกมาขัดไว้ที่เข่าหายใจเข้า ผ่อนออก นะมองตามมือขวาไปให้สะโพกตึง เอาให้สะโพกตึงเป็นหลักนะครับ ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน หายใจเข้าออกสบายๆ เอาต่อไปยกมือซ้ายขึ้น นะไพ่หลังไป ยกมือขวาขึ้นหากันเท่าที่ได้ นะครับหายใจเข้าเชิดหน้าแอนตัว ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อนนิดนึง หายใจเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด อ้าวผ่อน หายใจเข้าออกสบายสบาย ต่อไปยื่นแขนซ้ายไปข้างหน้า เอาแขนซ้ายเอามือซ้ายมาจับบ่าขวา ยื่นแขนขวาไปข้างหน้าเอามือขวามาจับศอกซ้าย ดึงนะดึงศอกซ้ายไปด้านขวา หน้ามองไปด้านซ้ายดึงศอกซ้ายไปด้านขวา ตึงเท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด อ้าวผ่อน ยกแขนขวาข้ามศีรษะมาดึงศอก ซ้ายมาด้านขวาให้สีข้างตึง ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
แหม่มไอริน
อ้าวผ่อน ดึงลงไป เอามือไปจับที่ข้
สุภาพ
อมือนะครับ เอามือขวาจับข้อมือซ้ายดึงลงไปอีก ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน หายใจเข้าออกสบายๆ ต่อไปเราสลับข้างนะครับ ต่อไปเราจะเอาเข่าขวาลงไปข้างล่างเอาเข่าซ้ายขึ้นมาข้างบนนะครับสลับกันแล้ว นะสลับกันบ้าง ยกมือขวาขึ้น นะ คว่ำมือลง นะครับเอาท่อนแขนของเราไปขัดไว้ที่เข่า หายใจเข้า ผ่อนออก นะมองตามมือซ้ายไปให้สะโพกตึง ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ผ่อน หายใจเข้าออกสบายๆยกมือขวาขึ้น ทำซ้ำอีกครั้งนะครับคว่ำมือลงเอาแขนไปขัดไว้ที่เข่า หายใจเข้าผ่อนออกมองตามมือซ้ายไปให้สะโพกตึง ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ถ้าไม่สบายไปกว่านั้นแล้วหรือเกิดอาการไม่สบายขึ้นเราก็หยุดนะครับผ่อน ยกมือขวาขึ้น ไพล่หลังไป ยกมือซ้ายขึ้น หากันเท่าที่ได้ หายใจเข้าเชิดหน้าแอนตัว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด กั้นลมหายใจไว้นะครับจังหวะนี้ ผ่อนไปนิดนึง ดึงให้ตึงอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า เชิดหน้าแอนตัว ตึงกั้นลมหายใจไว้ ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน หายใจเข้าออกสบายๆ ต่อไปยื่นมือขวาไปด้านหน้านะครับมาแตะไหล่ซ้ายนะเอา มือขวามาแตะไหล่ซ้ายเอาไว้ยื่นมือซ้าย นะไปด้านหน้านะเอามือซ้ายมาจับ นะศอกขวาดึง นะดึงไปด้านซ้ายหน้ามองไปด้านขวา ให้ต้นแขนตึง
ขอโอกาสนะคะ
ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
ในวันนี้ที่ร้านตัดผม
ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
สัมปจอ นะคะ แล้วก็แม้ว่าในช่วงแสดงธรรมก็มีเสียงตามสายท่านไปตัดได้ค่ะ ในขณะ
ผ่อน
ตัดผมก็ขอเชิญไปที่
ยกมือซ้ายศอกซ้ายข้ามศีรษะไป
ช่วงบ่ายจะเปิดบริการบ่าย
ใช้ มือซ้าย
5:30
ดึ
ขอเชิญญาติพี่น้องไปใช้บริการ
งศอกมาด้าน
นะคะ
ใช้มือซ้ายดึงศอกขวามาด้านซ้าย ให้สีข้างตึง ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด พอประมาณจับ ข้อมือ ขวาดึงลงมาอีกตึงเท่าที่ สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน